โห
เป่าน้ำออกเป่าน้ำออก
เดินเลยเดินเลยเดินเลยยืนเลยยืนเลย
เป่าน้ำออก เป่าน้ำออกได้ยังเออ
ยืนเลยพ่อจับให้ยืนเลยยืนเลย ยืนเลยพ่อคอยจับ
เป็นไงคะน้ำมันเข้าใช่ไหม
ยืน
เพราะว่าหนูเอียงค่ะ หนูเอียงเยอะน้ำมันเลยไม่เข้า
โลเดิน
แล้วเราเป่าออกไม่ได้ใช่ไหม
โอ้
เป่าต้องเป่าออกให้ได้ลูก เป่าวุดออกเลย
ยืนเลยยืนเลย
แล้วก็ว่ายตรงๆใช้มือว่ายข้ามก็ได้
ได้พ่อพ่อจับให้อยู่
ทำไม ทำไมอ่ะ เป่า เป่าออกเลย หนูต้องในฟันนะหนูไม่ต้องอมอย่างนั้นไหนพ่อดูดิ อ้าอ้าออกเลยอ้าออกฝั่งไหนเอาฟันเอาฟันกัดเข้ากดไว้นะ
ไม่อันนี้ตื้น ฝั่งนี้ตื้น
กดเข้าฟันนะ ให้มันกดเข้าร่องไว้เข้าใจไหมฮะ
เดินเดินไปหาน้ำพุเลย
แล้วมือว่ายข้างๆนี้มือว่าย
โอ้โอ
มือ
โอ
เอามันจมน้ำแล้วทำไมมันไปไหนอ่ะทำไมน้ำพุมันไม่
หาคุณแม่เหรอ เดินไปหาคุณแม่เลยไหม ชูแขนขึ้นชูแขนขึ้นโดนน้ำพุด้วย
มันตั้งไว้แล้วก็
มือชูมือขึ้นสิชูมือขึ้นสิน้องชูมือสิ น้ำพุเนี่ยน้ำพุไปอยู่ข้างหน้าน้องก็โน่นเนี่ย ชูมือขึ้นสิชูมือขึ้นสิ เอ้า ไปเดินไปหาคุณแม่ไปเดินไปหาคุณแม่ ปึ๊บเดิน
แล้วหนูจะลงไปลงตุ๊ดอ่ะ
อ้าวไม่เดินไปหาคุณแม่เหรอ
ไป
อ่าโดดลงมาโดดลงมาหาพ่อ โอ้
เออ
โอ้ เอาเกาะขาตีขาตีขาให้คุณแม่ดูหน่อย
เออ
เกาะตีขาหน่อย
เออเดี๋ยวจะไปแล้ววะ
ไปตรงไหน โอ้เขาดำน้ำ เก่งมากๆ
ไปแล้ว
เอาที่มา